สบายดีพี่น้อง ปองปลายเบิดสุขุสุคน
น้อง
<laughs>
รับ
สบายดีอีหลีบักหำ บักหำลุง ตอนนี้ก็อยู่เซโนพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ลาดเซโน
เมื่อบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สิเมื่อบ้าน
เมื่อทุกคนเลย
แต่ว่าเฮากำลังสิลงไป เลาะตลาดเซโนเนาะ หาซื้อแนวกิน ว่า ว่าสิไปซื้อแนวกิน เออเอาเบิ่งดูฮะ เหยียดนะถอยไปลุบๆ <coughs> อันนี้แหละคือเซโนพี่น้องเอ้ย เนาะ ข้าแมนเขาทมนะนี่นะ มันก็สิกว้างนะนี่ข้าแมนเขาทมนี่ ทมไม่เพียงกันเลยเนี่ยมันก็สิเป็น เป็นที่กว้างเลยบ่านี่เนาะ อันนี้เขาบ่ทมเขาปล่อยให้เป็นหนองเลย แต่ก็น่าสิมีปูมีปลาอยู่ดอกนี่อยู่นี่ก็ดี ทางเส้นอาซิแลนขึ้นบ้านเฮาผู้เด้อพี่น้องเด้อบ้านนิคมพุ่นเนาะดงมังแงวเส้นนั้น หรือว่าขึ้นท่าแขกเวียงจันทน์ ส่วนเส้นลงไปพุ่นก็สิไป อ่า ดงเห็นพาลานเนาะปากเซลงพุ่น ดงเห็นพาลานปากเซ เมืองชนพี่ช้างพุ่นลงไปพุ่นจำปาศอกจำปาสักลงไปพุ่นอืม เนาะ ข้างในก็สิข้างในน่ะก็สิเป็นตลาดนั่นแหละไปตลาด ตลาด ตลาดสดตลาดใหญ่นั่นแหละ ส่วนว่าทางเส้นนี้ก็สิขึ้นสวรรค์เนาะ ไปสวรรค์ ไปสวรรค์นาเขตหรือว่าไปพุ่นแหละ มุกดาหารพุ่นแหละโอเคบ่อะไรพี่น้องเอ้ยสิไป เบิ่งตลาดยามมื้อเช้าก่อนแล้วก็สิไปซื้อ พี่ช้างว่าสิไปซื้อมังม่วง สุกเมื่อให้เพิ่น กินแล้วบ่เฒ่าแม่เฒ่าหรือว่า ญาติพี่น้องในเฮือนนั่นแหละ สาเหตุที่เฮาเที่ยวเมืองโนนหังดูๆนี่คือ ลุงเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยระวังรถเด้อแม่ใหญ่เด้อ ลุงเพิ่นบ่สบาย เนาะ ลุงไผ่หั่นแหละ เราบ่สบายช่วงนี้เราป่วยอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นฝีใส่ มากระดานขาหั่นแหละเนาะมันเลย ยาวเลยได้นอนมาก็เป็นเดือนกว่าแล้ว เดือนกว่าเดือนปลายเลย เก็บผ้าไว้ซ้ำนี้ก่อนแหละสิไปเข้าตลาดพวกอันนี้ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้าแถวนี้เนาะ ภาพอยากสั่นเนี่ยจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อต้องขออภัยเนาะ ปลาอิหยัง ปลาคองบ่ปลาเซ
ปลาเซปลาของนะ มาแหกมาในแม่โลสามห้าเขาเห็นไหม โอ้ยซื้อแล้วนะสาว แหกมาให้แน่โลสามห้า
เป็นหนักเป็น
เอาสาวส่งก็ได้ปัสสิขามามาเลย
นะถ้าสองเดียวก็ฮอดเช้าได้นี่
เอาซาวไปเฮาสิซื้อซอยนี่แหกมานเลยนี่
เอาซื้อแล้วโลชาวนั้น
ซาวเอ็ดไปนะ
เอาซื้อแล้วพอได้เงินสองพันกีบนั้น
มา มาซาวเอ็ดพอได้เอาสิซื้อไปเฮ็ดกันซ่านี่มา
โอ้ยมึงเอาพอสอง
เอาให้คอยในโลหนึ่ง
พอโลสองพัน
สักสองเลย
ไปเห็นศพ
ว่าเอาข่อยสองโลไหมค่ะ
โลสามห้าให้โลสามห้าเอาสองโลปะ
ไปเฮ็ดบ้านนะฮะดิ พอดีเลยได้นี่ค่ะ
ป่าแห้ง
บ่บ่แม่น หาคนให้เฮาเนี่ย เป็นใหญ่
เฮ้ย มาซื้อยัง มาซื้อยัง
ปลามาตะพานไหนนี่
มาน้ำไผ่
ป่าน้ำโขงไหน
ๆเออคือบ่เอาตัวใหญ่
ป่าเซป่าเซ
ปลาเซ ซื้อปลาหน่อยแหละมาให้เพิ่นกินเนาะ เอางามๆเด้อให้ข่อยนะเด้อ
เบิร์ดป่าไม่เบิร์ด อ่ะบ่อะไร โลเท่าไหร่ โลสามห้า
ที่ไหนเจ้าก็เบิดดอกเอาแหกมาน
โอ้ยคะแนนเบิดประมาณไหว
เออ เอาแหกมานจะได้เข้ามาให้เจ้าเลย ปลายังมาใหม่
โลเท่าห้าตีน ปลาโอ้ซื้อเออเฮาเลยไปซื้อตัวน่ะก่อนเฮ็ดได้บัด นี่ในโลเท่าห้าพี่น้องตัวบักใหญ่
เกลือละใส่อีก เห็ดจากโล
โอ้ย ไปซื้อปลาน้อยก่อนละปลาใหญ่ก็โลเท่าห้าบาทนะ ซื้อปลาน้อยก่อนแล้ว เท่าไรกบนี่ สาวพัน หน่วย ปลาดุกนาบ่นี่ ขายเป็นโตขายเป็นโล
โลเก้าสิบ
โลเก้าสิบพัน ปาดเถอะมาขายแพงให้ไหมครับ
แม่นำมาเด้อ
มะม่วงยังเกาะอันนี้ แม่นอยู่คาว่ามะม่วงมะม่วงขมิ้นสมอ
แก้วขี้เม็ดอันนี้
ราคาเดียวกันบ่นี่
แมน ราคาเดียวลวกเอาโลด
โลละห้าพันก็สิประมาณ สิบสามสิบสี่บาทนั่นแหละเนาะ
แปดเบอร์สิบแปดเบอร์แปด
ปลาน้ำคลองบ่นี่ บ่ ปลาน้ำคลองบ่ โลเท่าใด เออคนเราไปซื้อโลสาหาคือกันนั่นโอ้ เออเดี๋ยวทำมา เสียหัวแหละไปซื้อปลา ซื้อปลาหน่อย ไปซื้อหัดสองโลแต่ว่ามันก็ได้หลายโตพี่น้องเลยครับ ตัวใหญ่ไปแล้วมันจะกินแซ่บกว่าเนาะว่าพื้น สมผัก สองถุงห้าพัน
เออเออแม่เออเออกำลัง ลูกไปถ่าย
อืมใหญ่ๆนะ ขอเงิน
กระเพาะเด้อ กระเพาะลำไส้ลูกคักแท้ๆ กิน
โดยโดย
กินเอื้อ อันนี้นะ
ขายผักบัวโลนึง
หน่อไม้หลายครับ อืม มีแต่ผักเนาะหั่ง
เอาทำไมหมักม่วงไข่เหรอ ม่วงไข่แซ่บซื้อซอยเนี่ยเบา
อืม ซื้อแล้วมังม่วงบ่ไข่อันนี้
ผักบ่สามมัดสองพันผักโขมมาบ่
อืม
อันนี้ห้า ปลาปลาปลาน้ำคลองเด้อ ห้าพัน
โลได้ปลาอยู่นี่
เก้าห้า เอาผักบ่ ซื้อซอยแน่
ก็ซื้อเลย ก็ซื้อก่อนแล้ว
กูชื่อผักกูใช่บ่
เฮ้ยปลาบ้านเฮาแซ่บนะแม่อ้าวกูจะเอาเงิน
ปลาปลาตองใหญ่แล้วอันนี้ปลาตองกับปลาบูปลารดนะหัวเท่าไรอันนี้ จักโตนี่
สามสี่โต
มาฮอดตลาดข้างทางแหวบ้านนั่น ดงน้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ลงหน่อยลงหน่อยหัวคำ
เนาะ
สิลงไปเบิ่งเฮาบ่ได้ลงดอกเฮาสิเบิ่งอยู่เทิง
สิลงไปเบิ่งมันมีพี่ช้างในของอยู่ของกินนี่นี่
เดี๋ยวเนาะ มันมีเห็ดปวกบ่เนาะเพราะว่าเห็ดปวกออก มันได้จะมาจะจอดอยู่คัน
มีอิหยังแหน่อันนี้
มีปลา มีไข่มดแดง
โตเท่าไรปลานี่นะ
สิบพันกีบ
อืม ปลาสิบพันพุ่นอ่ะ อันนี้เด้
เก้าห้า เก้าห้า
อันนี้ก็เศร้าบ่
สามสิบห้า สามสิบก็ได้
ปลาโตอันนี้เศร้าห้าอันนี้สามสิบห้า
เด็กกระเพาะไข่มดแดงกับมี บักเดียวมาหาพัน
โอ้ มันแต่ ของแพงเนาะ
ซื้อปลาไม่ขาวเลย
ว้าโตอันนี้แห่งหลายเท่าไรอันนี้
เจ็ดสิบลูก
เจ็ดสิบ
มันจะสามพัน
ฮอดโลบ่เจ็ดสิบนี่
โอ้ยมันก็เรือโลเลยใช่ไหมมันหอดโลค่ะ
เออ
มันเรือแล้วลูกเอ้ย
อันนี้นะเศร้าพันบ่
โลนะ เออสามพันเลย ฉันเอาแล้วมีใหญ่ทีแหวงให้เพิ่น
อืม เศร้าพัน
บ้ามาเกลือกับใหม่ๆอันนี้ยังถุงเดียว
สิซื้อหยังซอยบาทนี่
ซื้อปลานี่แล้ว ซื้อปลาเลยซอยเลย ไม่ใหญ่ให้อยากใส่ถุง
คือขายแพงแท้แม่เฒ่า
ขายบดีมันนี่นะรถมันมาหลายบริแพงแล้วก็ช้ำ เขาขายในตลาดแล้วใส่
ไปหายาก
ชิงใส่ยางไปแห้งกว่านี่ลูกเอ้ยชื่อแล้วหาไปได้เด้เท้าชำนีขีไปงมน้องตัวใดเด้พ่อเด้เขาขึ้นมาขายอยู่นั่นแหละก็ซื้อเอามาขาย
อืม
พอได้คิดได้หาพอได้กิน
นั่นเด้สขายหยัง
ขายกับกระเจียวมาเลย
เบิดเลย
ขายกับ
แล้วกัน
ซื้อยังกินไหมเช้าเอ้ย
บ่ได้ซื้อแล้วแค่นั้นนี่
อ่าซื้อซอยไม่ทันไหมมะเขือในทงหาพัน
หมู ซื้อมาซื้อมะเขือซอย
ปลาซอยเนาะ
เนาะ
ฟ้าเนี่ย แห้งแห้งแห้ง ซื้อยังนะเปล่า ซอยแต่ว่า
บ่ได้ซื้อแล้วซื้อมาเลยเซโนปลา
แม่ปลาขอปลาขอมันจะพลายไปสื่ออันนี้
ปลาเสือเฮ้ย
ปลาตัวเดียวไม่ใช่วานดีจ้ะ
สรุป
มันมีหยังมันมีหยังนะ
สรุปบ่ได้ซอยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมี ของบางอย่างมันก็แพงเนาะเฮาก็เงินบ่หลายหั้นนะคันบ่จำเป็นเฮาก็บ่ซื้อ เนาะเพราะเฮาซื้อมาแล้วอยู่เซโนหั้นเด้ เฮาซื้อปลามาแล้วสองโลนี่ลงไปเบิ่งบัด
มีหยังนะ
นี่แต่ปลาแหละก็ในใจก็อยากซื้อซอยเขาเจ้าอยู่แต่ว่า เขาเจ้าก็ซื้อมาขายต่อกันมันก็เลยขายแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันก็เลยขายแพงแหน่จักหน่อย
ไปแพง ว่าได้ตัวละสิบพัน
เงินคำมันก็อึดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็
เงินคำมันหายาก
มันหายากหั้นแหละเนาะ
ของก็แพง
ประหยัดประหยัดไว้นะเฮาก็ดิ
น้ำมันก็แพง
อืม
น้ำมันก็ขึ้นคู่มือ
ประหยัดประหยัดไว้กินหยังพอกินหยังได้ก็กินไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไปซ้ำนี้แหละบ้านนี้เนาะผู้ของเขาซื้อมาทางหลังก็ เบิดหลายเลยซื้ออยู่เซโนนะก็ดีเนาะ ไว้พรใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยรับอีบ่ลูกชายนะ
รับอยู่เลย
รับอีแหละพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี
สบายดี